สำหรับลูกค้าที่ มาจากเนาะต่างจังหวัดเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไว้ก่อนก็ได้พี่เราวางไว้ข้างบนเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวป๊อขออนุญาตอธิบายตัวรถนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านในตัวรถเลยนะครับเดี๋ยวป๊อขออนุญาตอธิบายตัวรถแป๊บนึงพี่ผู้ชาย
ไปทั้งสองคนนั่นแหละก็ต้องขับ
ครับ เดี๋ยวพี่ผู้หญิงขึ้นฝั่งนู้นก็ได้ครับ อ่ะ ตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวป๊อขออนุญาตอธิบายเนาะไล่ตั้งแต่ข้ามประตูขึ้นไปเนาะนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับกระจกนะครับปรับเลนนะครับ R นะครับด้านขวานะครับ L นะครับด้านซ้ายนะครับก็คือลูกค้าหมุนมาปุ๊บ ปรับเลนได้เลยเนาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้พับกระจกไฟฟ้านะครับอยู่ด้านมือเปิดประตูเนาะรบกวนลูกค้ากดปุ่มสวิตช์ก็ได้ครับ ปุ่มสตาร์ทอ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพับไฟฟ้าเนาะ นะครับตัวนี้นะครับล็อกประตูนะครับแต่รถของลูกค้าเนาะความเร็วเกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประตูจะล็อกเองอัตโนมัติเนาะถ้าเกิดประตูไม่แน่นนะครับรถจะไม่ล็อกนะครับพี่ นะครับอันนี้ล็อกกระจกนะครับ กระจกขึ้นลงออโต้นะครับ อ่า โอเคนะครับตัวนี้นะครับปรับไฟหน้านะครับ อย่างเช่นรถลูกค้าบรรทุกหนักมานะครับ ไฟหน้าจะแทงตา ผู้ใช้รถใช้ถนนนะ นะครับลูกค้าก็สามารถกดปรับก้มลงมาได้นะครับ
ได้สามระดับ
เนาะจะมีอยู่ใช่ครับสามระดับนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวนะครับ
ตัวนี้นี่คือตั้งแต่เราสตาร์ทรถเนี่ยมันจะเปิดตลอดเลย
เปิดการทำงานให้ทันทีอัตโนมัตินะครับ
เปิด นอกจากเราจะกดปิดใช่ไหม
ใช่ครับกดหน่วงไว้สักห้าวิเหมือนลูกค้าจะจอดออกตัวเนาะล้อหมุนฟรี
ก็คือ ถ้าเกิดกดไว้มันก็จะมีขึ้นโชว์ด้านด้านหน้าปัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็คือลูกค้ากดหน่วงไว้ห้าวินะครับถ้าเกิดไฟดับก็คือ ปิดการทำงาน
ถ้า ถ้าไฟดับคือ คือคือมันทำงานอยู่
ใช่
แต่ถ้าเกิดไฟติดคือว่าเราปิดการทำงาน
ใช่ครับโอเคนะครับ ตัวนี้เนาะเป็น cruise control นะครับล็อกความเร็วนะครับอย่างเช่นวิ่งอยู่สายเอเชียนะครับต้องการล็อกความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลูกค้ากด ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับกดลบหนึ่งครั้งนะครับ ความเร็วต้องไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถึงจะล็อกได้เนาะ นะครับ เพิ่มนะครับบวกนะครับลบเนาะด้านนี้เลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนโหมดหน้าจอนะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี หน้าหน้าปัดเนาะอันนี้เลื่อนซ้ายขวานะครับดูอัตรารอบความเร็วนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับระยะทางที่ใช้ไปนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัวควบคุมนะครับ ฝั่งเครื่องเล่นนะครับ เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ เนาะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเปลี่ยนโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับบลูทูธนะครับ รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงนะครับอยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลยเนาะควบคุมด้วยพวงมาลัยทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนนะครับไม่สามารถยกขึ้นได้นะนะครับก็คือถ้าเกิดลูกค้าจะเอาขึ้นเนาะต้องกดนี้ค้างนะครับ ประมาณสักวิหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับพี่กดปุ่มให้ป๊อปอีกทีหนึ่ง กดดับครับ อันนี้จะค้างนะครับเวลาทำความสะอาดกระจกเนาะก็คือถ้าเกิดจะเอาที่ปัดน้ำฝนมาค้างครับก็คือตัวเนี้ยจะไม่สามารถยกได้
ครับ
นะครับพอยกจะติดฝากระโปรงทันทีเนื่องจากฉีดน้ำฝนนะครับอยู่ที่ปลายก้าน นะครับเพื่อไม่ให้กระเด็นไปโดน ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกับเราเนาะนะครับ ก็รบกวนลูกค้ากดฉีดบ่อยๆนิดนึงนะครับอาทิตย์หนึ่งกดฉีดสักครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ปัดน้ำฝนด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ด้านนี้เนาะถ้าเกิดลูกค้าจะเปิดไฟตัดหมอกนะครับรบกวนเปิดไฟหน้าหนึ่งแก๊กนะครับเปิดเป็นไฟหรี่นะครับ แล้วก็เปิดไฟตัดหมอก นะครับถึงจะเปิดไฟตัดหมอกติดเนาะ นะครับไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับ สต็อปไฟเหมือนเดิมนะครับไฟสูงนะครับไฟเลี้ยวซ้ายนะครับไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็แอร์นะครับ เป็นแอร์แบบ auto นะครับ สัมผัสแบบเปียโนเนาะปิดนะครับอันนี้เปิดพัดลมนะครับ แต่รบกวนลูกค้าเปิดคำว่า auto ทุกครั้งก็ได้หรือว่าลูกค้าจะเปลี่ยน step เนาะแอร์สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดพี่ผู้หญิงต้องการอุณหภูมิที่เย็นมากกว่าแต่พี่ผู้ชายไม่ต้องการอุณหภูมิที่เย็นมากนะครับพี่ผู้ชายต้องการยี่สิบห้าองศาแต่พี่ผู้หญิงต้องการยี่สิบองศาพี่ผู้หญิงสามารถลดอุณหภูมิได้จากทางนี้เนาะนะครับกด เอ ซี ทุกครั้งนะครับเพราะว่าจะตัว All New ตัวใหม่เนาะจะเป็น เอ ซี แยก ทุกคันนะครับกด เอ ซี ทุกครั้งนะครับถ้าไม่กด เอ ซี แอร์จะไม่ทำงานเนาะน้ำยาจะไม่ทำงานเนาะ นะครับไล่ฝ้านะครับ เนาะอันนี้ก็คือแยกระบบนะครับซ้ายขวานะครับลบบวกนะครับสามารถแยก ซ้ายขวาได้นะครับแอร์หลังนะครับเปิดการทำงานที่ปุ่มด้านหลัง นะครับ เกียร์นะครับแบบหก speed นะครับเกียร์หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้าครับ หกนะครับมีเกียร์ถอยครับ ที่ลูกค้าต้องยกนะครับใส่เดินหน้านะครับจะมีเสียงเตือนตีดตีดนะครับแล้วก็จะมีไฟขึ้นที่หน้าจอ ภาพจากด้านหลังนะครับขึ้นที่หน้าจอนะครับใส่เกียร์ถอยต้องยกทุกครั้งนะครับเพราะมันเป็นระบบ safety ก่อนเกิดเหตุนะครับป้องกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าเชิญด้านหน้าเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับอาทิตย์หนึ่งเปิดสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นน้ำน้ำมันเบรกคลัตช์นะครับเวลาสังเกตนะครับไม่ให้ต่ำกว่า max นะครับไม่ให้สูงกว่า max นะครับ ก็คอยสังเกตเบื้องต้นอย่างเดียวอาทิตย์หนึ่งเปิดครั้งหนึ่งนะครับคอยดูแลเบื้องต้นอย่างเดียวนะครับคอยสังเกตของเหลวนะครับเพราะเข้าเช็คระยะนะครับ หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โล สามหมื่น โล สี่หมื่น โลเดี๋ยวมีช่างตรวจสอบให้ทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหม้อน้ำนะครับป๊อปไม่แนะนำให้เปิดตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะครับเวลาเติมนะครับป๊อปแนะนำให้เติมเป็นน้ำหล่อเย็นนะครับเวลาสังเกตเหมือนเดิมครับไม่ให้ต่ำกว่าขีด max นะครับไม่ให้สูงกว่า max เนาะจะมีขีดสีชมพูบอกนะครับ น้ำมัน power นะครับอยู่ด้านนี้เนาะ สังเกตนะครับอย่างเดียวนะครับสักหนึ่งอาทิตย์เปิดสังเกตสักครั้งหนึ่งนะครับเราคอยดูแลรถเบื้องต้นอย่างเดียว ไม่ให้ต่ำกว่าแม็กนะครับ
ครับ
ไม่ให้สูงกว่าแม็กนะครับจะมีจุดสีชมพูบอกนะ นะครับน้ำปัดน้ำฝนนะครับผมแนะนำให้เติมเป็นน้ำธรรมดานะครับไม่ให้เติมเป็นน้ำบาดาลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อเกิดตะกอนอุดตันในรูนะครับเนื่องจากการปัดน้ำฝนของพี่เป็นฉีดแบบปลายก้านนะครับเนาะคอยสังเกตนิดนึงนะครับ การวัดน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ด้านนี้นะ เวลาสังเกตนะครับให้อยู่ระหว่างกลางจุดนะครับไม่ให้สูงกว่าจุดไม่ให้ต่ำกว่าจุดนะครับอันนี้จะสังเกตยากนิดนึงนะครับเพราะน้ำมันเครื่องยังใสอยู่นะครับ แล้วก็เวลากดปิดเนาะให้มีเสียงดังแก๊กนะครับ จะมีเสียงดังแก๊กทุกครั้งนะครับ โอเค ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เวลาปิดฝาโปรงปล่อยลงไปเลยนะครับพี่ไม่ต้องกดนะครับเพราะตรงนี้เป็นจุดอ่อนที่สุดนะครับแต่ลูกค้าเชิญด้านข้างนะครับ ล้อไหลนะครับอยู่นะครับครบนะ
ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าถ่ายรูปร่วมกันนะครับด้านหน้าเลยนะครับโอเคเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านะครับทำไมถึงเลือกใช้ Isuzu ครับ
ก็
ขออนุญาตสัมภาษณ์เนาะ
ก็ดีครับเพราะว่าพี่ที่ทำงานก็แนะนำมาว่าใช้ดีครับ
ก็ อ่ะ พี่ที่ทำงานแนะนำมาเขาใช้ดีเนาะแล้วก็เรื่องของภาษีถูกนะครับค่า
ใช่ครับ
maintenance ถูก
ครับ
นะครับ การเข้าเช็คระยะก็จะถูกกว่าค่ายอื่นทุกค่ายเนาะ แล้วก็นะครับเรื่องของแถมนะครับ
ใช่ได้ของแถมเยอะครับ
ที สามสิบเจ็ด ก้านยกนะครับหยอดแดงนะครับพร้อมยางนิโตะนะครับ
ครับ
เนาะเฉพาะล้อมูลค่าประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับช่วยบอกแฟนเพจหน่อยครับว่าออกรถได้จริงนะครับของแถมตรงใจลูกค้าครับ
ใช่ครับของก็ออกรถได้จริงครับของแถมได้เยอะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
โอเคช่วยบอกแฟนแฟนเพจอีกทีครับว่าออกรถได้จริง
ครับ
กับเซลล์ป๊อป
ออกรถได้จริงครับกับเซลล์ป๊อปครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะครับเดี๋ยวแม่เชิญด้านนี้เลยนะครับ
ครับ
โอเค ขออนุญาตแนะนำนะครับอันนี้พี่ปุ้ยนะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ
สวัสดีครับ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  ฝากไว้ด้วยครับ ผมปุ้ยนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายก็มีปัญหาเรื่องการใช้รถติดต่อป๊อปไม่ได้โทรหาผมได้ตรงนะครับ ถ้าไม่ได้รับความสะดวกเรื่องของประกันไฟแนนซ์ติดต่อไม่ได้โทรหาผมได้ตรงเนาะเดี๋ยวจะประสานงานให้ป๊อปให้บริการเป็นไงบ้างครับ
ให้บริการดีครับ
ดีถ้ามี
ดีมากเลยพี่
มากเนาะถ้ามีเจ้าที่โทรไปไงให้คะแนนน้องเยอะๆนะครับน้องได้มีกำลังใจทำงานฝากอีกท่านหนึ่งครับอันนี้คุณนิวัฒน์ครับผู้จัดการฝ่ายครับครับ
ครับ
ตก ไปดึงเลย เชิญนี้นะครับถ่ายรูปที่เล็กนิดนึงครับ ทุกคนเลยครับมาเชิญคนเลยครับถ่ายรูปที่เลยเชิญเลยครับทุกคนเลยครับเข้ากล้องผมหน่อยถ่ายมุมนู้นเข้ามาเลยครับอ่าเดี๋ยวตากล้องอยู่มุมนู้น
ให้แม่หรือให้ยายรับก่อนไหม
เราไปที่เล็ก
เดี๋ยวพี่ผู้ชายยืนนี่ก็ได้ครับ
มาแบ่งมาฟังผมมาก็ได้ครับ
พี่ผู้หญิงครับเดี๋ยวเชิญยืนต่อเลยนะครับ
อ่าโอเค
พี่เสื้อดำครับมาครับต่อนี่เลย ขอถือป้ายหน่อยนะครับ ชึบอ่ะแม่ครับ อ่าโอเค ขอกดไลค์หน่อยครับขอนิ้วโป้งหน่อยครับ <laughs> โอเคครับขอให้ถูกหวยป้ายแดงนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ
เจอพี่ป๊อปเจอขอถ่าย
อ่ะโอเค ถ่ายรูปสองคนก็ได้นะครับ
พี่ป๊อปรูปเมื่อกี้ส่งให้
เดี๋ยวส่งให้นะครับโอเค
ไม่ถ่ายอ่ะ
ยืนคู่สองคนก็ได้เดี๋ยวป๊อปเอากุญแจให้ นะครับ
เอาเครื่องไปงั้นเอาเครื่องพี่แซมก็ได้เอาเครื่องพี่ก็ได้
โอเคสองคนเนาะขอขยับนิดนึงนะครับอ่าขยับนิดนึงนะ หนูยืมโทรศัพท์หน่อย สำหรับนะครับการส่งมอบวันนี้เนาะก็จะเป็นนะครับ All New นะครับ Isuzu นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับรุ่นนะครับ แซด พี นะครับสีขาวมุกนะครับ ใช้เงินออกรถเพียงนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เนาะ อ่า โอเคของแถมนะครับพร้อมฟิล์มเขียวนะครับกระบะ liner นะครับ กรอบป้ายพยางนะครับพร้อมนะครับเด่นๆสุดนะครับเรื่องของแม็กครับ ที อี ก้านยกนะครับหยอดแดงนะครับมาพร้อมกับสเปคยางนะครับ Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ อ่ายอดนิยมนะครับยอดนิยมสำหรับ ช่วงปีนี้เลยนะครับ แถมพิเศษไปเลยครับสำหรับแคมเปญนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ออกรถได้จริงครับผมลูกค้านะครับมาไกลเลยนะครับรับรถจากวันนี้นะครับเดินทางสองร้อยโลนะครับ เนาะเดินทางสองร้อยโลนะครับมารับที่สาขาพัฒนานิคมนะครับ โอเคบ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยครับ ครับผมแล้วก็ป๊อปขออนุญาตฝากเบอร์โทรเนาะศูนย์หกห้านะครับห้าแปดเก้านะครับห้าสามห้าสองนะครับติดต่อหาป๊อปได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ขอฝากเพจไว้นิดนึงนะครับเพจของป๊อปนะครับติดต่อได้โดยตรงเนาะนะครับ Isuzu นะครับ หนึ่งจุดเก้า ลพบุรีนะครับบายป๊อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ